ข้อที่แปดค่ะ นี่ นะฮะ เอาล่ะภูวินมักจะทาวัสลีนสปอตเลสในช่วงเวลาใด
ช่วงเวลาใดช่วงเวลาใด นะ
เช้ากลางวันเย็นทุกเวลา อืม
ถูก
ทุกเวลาเลยเหรอใช่ครับ
ทุกเวลาไหมคะ
แน่ใจ อ่า
เออ นี่ ทุกเวลาถูกต้อง นี่ ไหนคุณทาตัวไหนยังไงคะชื่ออะไร
เอาแน่นอนก็ทาวัสลีนสิครับ
นี
กลูต้าไฮ่ยาแล้วก็ทาทุกเวลาด้วยนะครับผมนอกจากเหมือนปอนนะครับที่ทาทั้งตัวนะครับ ก็ต้องทาทุกเวลาด้วยนะครับผมทาไม่ทุกเวลาไม่ใช่ทาตลอดเวลานะไม่ใช่แบบ
ค่ะ ทาได้ทุกช่วงเวลา
ทาได้ทุกช่วงเวลาใช่
ใช่ ใช่
ค่ะ นี่อ่ะมาดูอันดับกัน มีใครขึ้นคือกรี๊ดออกมาได้เลยนะกรี๊ดกันออกมาได้เลย ไหนจ๊ะ อะไรนะ
เอาอะไร
อื
วัสลีนไปใช้ดีกว่า
ม ว้าวนะฮะอ่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ มาค่ะเหลือสองข้อสุดท้ายแล้วค่ะแฟน
โห
ๆเรียงลำดับซีรีส์ของปอนภูวินจากเรื่องแรกไปเรื่องล่าสุดมาค่ะแฟนๆวี
มาถ้าเกิดเรื่อง
อาร์ ปลาบนฟ้ามีสติหน่อยคุณทีปลาบนฟ้าวี
อย่าต้อง
อาร์ เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวปลาบนฟ้าเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว
อย่าให้ฉันต้องโอ้โห
วี อาร์ มีสติหน่อยคุณทีวีอาร์
อันนี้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 
ปลาบนฟ้า คุณตอบถูกปะ เป็นคุณคุณตอบถูกไหมคะ และข้อของคุณคือ ข้อ D นะคะนี
ผู้ใดตอบผิด
่ ข้อ C นะคะปลาบนฟ้านะคะ เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวแล้ว วี อาร์ ค่ะ ผู้ใดตอบผิด
ผู้ใดตอบผิด
อาจจะเป็น inter fan
อู้หู
inter fan
อ๋อ inter fan โอเคโอเค
อ่า inter fan inter fan
อ่า
เอาไปให้ครับ
อ่ะข้อสุดท้ายค่ะมาค่ะ ข้อนี้พี่ขอให้หนูเป็นคนอ่านโจทย์
ครับผมครับผมครับ
แล้วก็อ่านเอ่อจุดนะคะอ่านทั้งข้อคำถามแล้วก็ข้อคำตอบให้พี่แล้วกันนะคะ มาค่ะ นี่อ่ะเชิญพี่ปอพี่ภูวินค่ะ
Key message ของ Vaseline Spotless Glow คืออะไรครับ
ครับ
อ่ะ ข้อนี้ต้องถูกทุกคนนะ
เร็ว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 
มีข้ออะไรบ้าง นี่
ข้อแรกนะครับผม จบผิวแห้งเผยผิวนุ่ม จบผิวลายจุดเผยผิวโกลใส
อืม
ผิวจุดหยุดใจ จบผิวจุดหยุดผิวแห้ง
และคำตอบคือ
จบผิวลายจุดเผยผิวโกลใส
เคยผิว
นี่พี่ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะปอนภูวิน
จบผิวลายจุดเผยผิวโกลใส
และนี่คือข้อของเรากับปอนภูวินและผู้ชนะของเราสามอันดับแรกค่ะมา สามอันดับแรกนะคะของเรานะคะสามท่านยินดีด้วยนะคะของรางวัลของเรานะคะลำดับที่สามและลำดับที่สองนะคะได้รับกระเป๋าเพิ่มพูนค่ะและลำดับที่หนึ่งนะคะเสื้อเพิ่มพูน
เอ๊ะ
collab กับหมูแดง
โอ้
ได้เลย
ได้ไหนดีด้วยอุ้ยดีมา
โอ้ยน่ารักมาก
ก อ่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้ผู้ชนะทั้งสองนะคะสามท่านนะคะยินดีกับคุณ
คุณลิลลี่เอา
นี
คุณลิน่ดี้คุณบัวคุณละตา
อ่า
นะฮะ
ครับ
อ่ะพี่บอลพี่ภูมินเชิญตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะ โดยจะบอกว่าทั้งสามรางวัลนี้นะคะส่งตรงนะคะไปให้เลยนะคะเป็นแฟนแคปกันไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียกได้ว่ามายืนยันสิทธิ์กันได้นะคะหลังจบงานนะคะเอาเป็นว่าพี่บอลพี่ภูวินเมื่อสักครู่นี้แฟนคลับทำได้ดีไหม
โอ้ทำได้ดีมากรู้เลยทุกคนตั้งใจ
อืม
ดีมากดีมากดีสุด
นี
ใช่ถ้าเราใครตอบผิดเข้าใจจะตื่นเต้นไม่เป็นไร
่
ๆครับผม
นะฮะเชื่อว่าแฟนๆนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเอ่อติดแฮชแท็กกับเราแล้วอย่าลืมนะคะทุกภาพทุกวิดีโอติดแฮชแท็กให้ขึ้นเทรนด์เลยไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มใดๆนะคะเราอยากจะเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านเราจะไปติดตามกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไปกันดีกว่าเพราะรอบนี้คุณสองคนจะต้องแข่งกัน
ครับแข่งกันแล้วเหรอ
เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้ปอนด์ภูวิ
อยากแข่งเลยอ่ะ
นพี่ปอนด์พี่ภูวินขยับทางนี้
ได้เลยได้เลย
มามามาเย้
ไปนิดนึงนี่ขึ้นมาค่ะ และต่อค่ะเชียร์ไทยเชียร์ไทยส่งเสียง นี่นี่ นี่หันหันหันหน้าหันหันหันออกไปให้แฟนๆได้เห็นนะหันออกไปทางนี้นะฮะหันไปทางนี้นะฮะหันไปทางเอ่อหน้าหน้าทีวีของเรานะฮะหน้าเวทีเรานะฮะเออ หมุนนิดนึงนะฮะหมุนนิดนึงนะฮะ ใครชนะได้เลือกแนวเพลงนะใครชนะได้เลือกแนวเพลงนะ ได้ไหมภูวินหรือบอลบอลหรือภูวิน และคนชนะคือปอน เดินมาดิเดินมาดิ ถูกไหมถูกไหม นี่พี่บอลชนะงั้นพี่บอลอ่านให้พี่ไปฟังสิว่านี่เขียนว่าอะไร
นี่นะครับผม Vaseline Hya Bright Gluta Hya เซรั่ม
อืม
Burst Lotion Spot Glow นะครับจบผิวลายจุดเผยผิว
ครับ
glow ใสนั่นเองนะครับผม
นี่ตัวนี้เลยดีมากๆเนาะ
ดีมากๆใช่แนะนำแนะนำ
นะฮะ ดีกว่านี้ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะได้เลือกแนวเพลงให้กับฝั่งนั้นนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
มีสามแนวให้ได้เลือกกันนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ เราเป็นคนแพ้พี่ภูวินพี่ภูวินจะต้องถือตัวนี้
ครับผม ได้สิครับ
แล้วก็ต้องเต้นไปด้วย ดีไหม
โอ้
นี่ถือว่าสนีของเราเลยนะคะแนวเพลงที่พี่ปอนจะเลือกนะคะมีสามแนวเพลง
ครับ
หนึ่ง
ครับ
เซ็กซี่
เซ็กซี่โอเค สอง
ตลก
ตลกอ่ะต่อสาม
เดินแบบไปเลยลูก
อ้าว
เซ็กซี่ตลกหรือเดินแบบไปเลยลูกอะไรนะ ไม่ได้ยินเลย
เซ็กซี่อ่ะเห็นปล่อยแล้วผมมาเลือกเองเดี๋ยวเลือกเอง
เออ
ให้ผมเลือกเลยไหม
คุณเลือกได้
ผมเลือกเป็นคุณเดินแบบดีกว่านี่เดินไปหาแฟนๆต้องผิวก็ใสอ่ะ ของวัสลีนะโชว์อะไรอ่ะ
นะ
เอาเซ็กซี่เอาคุณอยากเอาอะไรอ่ะ
คุณคุณเป็นคนชนะคุณต้องเป็นคนเลือกคุณต้องเป็นคนเลือกพี่ปออย่าใจดี อย่าใจดี
ไม่โกรธสิฉันขอโทษ
อ่ะต้องเลือกแล้วค่ะพี่ปอน
ฉันเลือกเดินแบบ
ปอนเลือกเดินแบบได้ไหม ได้ไหม
มันไม่สาใจเหรอ
ไม่ไม่ได้เฉย
แต่ไม่แน่นะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทีมงานเลือกเพลงเดินแบบอะไรมาอย่าไว้ใจ organize เจ้านี้จริงๆนะคะ
เดินแบบเซ็กซี่นิดนึงได้ไหมอา
อ่า
เออ
โอเคเจ้าเจ้ากัน
โอเค อ่ะงั้นเชิญตรงนี้พี่พี่มีแคทบอลให้กับเราตรงนี้เออย้ำอีกทีหนึ่งด้านหน้าผู้บริหารนะคะ <laughs> เออเออถ้าจะเดินอะไรก็เดินดีๆตรงนี้นะฮะ
ครับผม
เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วมาลงโทษภูวินกับเพลงนี้ค่ะเดินแบบกับวัสลีนไป
เดินไงวะ
ปอนเดินแบบยังไงนะเดินแบบยังไงนะต้องเดินแบบติดเซ็กซี่เหรอ
เดินเดินเดินยังไงเดินยังไง
ต้องเดินแบบเออ
เอาคุณทีเลยคุณทีสมมติสมมติ
เอาเป็นคุณที ทำตามค่ะทำตามดีกว่าค่ะภูวินทำตามภูวินทำตามค่ะ
มามาที่นี่
และนี่คือปอนภูวิน
คุณดูไปจอยกับผมอีก
จอยจอยเราก็วัสลีนไงเราผิว glow bright แบบ
แล้วมั่นใจเลยป่ะ
มั่นใจเลยฮะเดินแบบแบบมั่นใจเพราะวัสลีนนะฮะ
อ่า นี่เอาเป็นว่าพี่ปอนพี่ภูวินในช่วงต่อไปเมื่อกี้เราเป็น sample เพราะว่านี่เขาจะกลายเป็นหัวหน้าทีมของเราสองคนนี้จะเป็นหัวหน้าทีมของเราจะมีคนมาเล่นเกมกับเราและดิฉันมองตาแฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอบคุณลูกค้าของเราทุกท่านนะคะเราได้จับมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะมีใครมาเล่นเกมกับเราบ้างทีม A ค่ะจะอยู่กับคุณปอนและทีม B จะอยู่กับภูวิน